เขื่อนลำปาวเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดกาฬสินธุ์รวมทั้งเป็นสถานที่ตั้งของสะพานข้ามแม่น้ำจืดที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือสะพานเทพสุดาข้ามไปมาสองฝั่งนั่นคืออำเภอสหัสขันธ์และอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ด้านล่างของเขื่อนคือที่ตั้งของกลุ่มผู้ประกอบการแพอาหารที่พร้อมบริการนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมและชิมเมนูประจำถิ่นสุดแซ่บที่แพวันนาร้านนี้อยู่ตรงใต้สะพานเทพสุดาพอดีจะเลือกนั่งกินบนแพเล็กหรือจะพาหมู่คณะมานั่งกินบนแพใหญ่ก็ได้ทางร้านมีบริการร้องคาราโอเกะและหากใครที่ต้องการสัมผัสกับความงดงามของเขื่อนลำปาวแบบเคลื่อนที่ทางร้านก็มีบริการลากแพชมวิวเขื่อนและพระอาทิตย์ตกด้วยส่วนเมนูอาหารก็มีให้เลือกมากมายโดยเฉพาะเมนูปลาน้ำจืดและกุ้งน้ำจืดที่หาทานได้ยากแนะนำเช่นปลาคังต้มยำน้ำใสปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมปลาบึกผัดชากุ้งแม่น้ำและเมนูอื่นๆอีกมากมายคุณวรรณามนตรีบุตรและคุณสุริยาผลเรืองหรือเสี่ยหลงลำปาวเจ้าของแพวรรณากล่าวว่าทางแพเตรียมแพไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนทั้งแพล่องบรรจุคนได้ 30-50 คนแพเล็กที่บรรจุคนได้ 10 คนและแพนั่งทานอาหารริมน้ำอีกมากมายแพที่นี่มีใบอนุญาตถูกต้องจากกรมเจ้าท่า ในอนาคตทางแพจะได้ให้บริการเมนูเซตอาหารสำหรับจองล่วงหน้าให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับนักท่องเที่ยวถึงแม้โควิดจะระบาดของจะแพงแต่แพวันนาก็ไม่ขึ้นราคา
จะว่ายังไงดีล่ะปีนี้ก็รู้สึกคึกคักนะคะรู้สึกว่าผู้คนจะผ่อนคลายปีนี้เยอะเพราะว่า เหมือน กดดันมาหลายปีแล้วค่ะปีนี้ผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะแล้วก็ หลั่งไหลมากมาย มาเที่ยวที่สะพานเทพสุดานะคะเขื่อนลำปาว
ถ้าอนาคตข้างหน้าก็ทางแพก็คิดว่า ถ้าเรื่องหลักการเชิงเศรษฐกิจก็คาดว่าอนาคตอาจจะมีล่องแพดินเนอร์ตอนกลางคืนครับอาจจะขายเป็นบุฟเฟ่เป็นอะไรแต่ก็ต้องดูช่วงระยะเวลาว่าสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจมันจะฟื้นฟูได้เร็วขนาดไหนครับผมต้องดูกันอีกทีครับ
แพวันนาเจ้าแรกเจ้าเดิมของเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เปิดบริการทุกวันหากท่านจะมาล่องแพแบบหมู่คณะหรือจะมาสังสรรค์กับเพื่อนทางแพไม่ให้จองคิวให้ติดต่อที่หน้าแพเท่านั้นหรือเพื่อความชัวร์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ 0958862472 หรือที่ Facebook Fanpage แพวันนาแพล่องเขื่อนลำปาวสถานที่หาได้ง่ายสะพานเทพสุดามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน เอกพงศ์พุทธาถ่ายภาพณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล NBT TV อีสานรายงาน